มรดกจากธรรมชาติ 200 ปีของจังหวัดชุมพร เมืองปะทิวหรือปากทิว สมัยก่อนเป็นทางผ่านไปทำมาหากินของชนพื้นเมืองจากฟากตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่สูงแนวภูเขาไปทางตะวันออกสู่ทะเล ปัจจุบันเป็นอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นเมืองที่มีการทำนาเพื่อปลูกข้าวเป็นอาหารมาช้านาน ในพื้นที่มีการปลูกข้าวพื้นเมือง พันธุ์เหลืองปะทิว ซึ่งต่อมาได้รับการปรับปรุงพันธุ์ให้บริสุทธิ์ ได้ชื่อว่า พันธุ์เหลืองปะทิว 123 ข้าวเหลืองปะทิว ข้าวอิ่มนาน อร่อยคู่แกงใต้ ถูกใจสายสุขภาพ ลดความอยากอาหาร เมล็ดจะมีความเลื่อมมัน เมล็ดยาว และเมื่อนำไปหุงข้าวจะขึ้นหม้อ สุกเร็ว เมล็ดร่วนไม่จับตัวเป็นก้อน นอกจากนี้ข้าวเหลืองปะทิวยังได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เป็นข้าวที่มีคุณประโยชน์สูง เช่น มีอะมิโลสสูง คิดเป็นร้อยละ 29 ถึง 32 มีโปรตีนร้อยละ 8.4 สารอาหารไนอาซีนหรือวิตามิน B3 ร้อยละ 9.32 ซึ่งสูงกว่าพันธุ์ข้าวอื่นๆ ช่วยในการหมุนเวียนของเลือด และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ข้าวเหลืองปะทิว มรดกทางธรรมชาติ 200 ปี บ้านเกาะเสม็ด ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร